ปดคู่แปดทีมกับไฮไลท์บอลเด็ดประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คืนนี้มันแน่นอน ยู ซี แอล รอบ league phase นัดสุดท้าย เดี๋ยวรู้กันใครเข้ารอบใครตกรอบ คู่แรกเริ่มที่เกมคู่ระหว่างแมนซิตี้พบกับกาลาตาซาราย เริ่มคิกออฟกันตีสามในเกมล่าสุดซิตี้เพิ่งเปิดบ้านชนะวูฟมา สองศูนย์ ขณะที่กาลาเพิ่งบุกไปเอาชนะคารากุมรักมา หนึ่งต่อสาม ถือว่ามั่นใจกันทั้งคู่ซิตี้ในรอบนี้อยู่อันดับ สิบเอ็ด ต้องการขึ้นไปอันดับติดหนึ่งในแปด ทำให้เกมนี้ใส่เต็มที่แน่และเป็นเกมในบ้านด้วย เงื่อนไขเปิดมาไม่สูงไปให้ซิตี้ยิงในบ้านเกิน สอง ลูกก็เข้าวินแล้ว ดูจากเกมชี้ชะตาแบบนี้ดูแล้วซิตี้ทำได้ คู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ต่อมาเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เปิดบ้านพบงูใหญ่อินเตอร์มิลานคู่นี้เริ่มคิกออฟกันตีสามทั้งสองทีมยังมีโอกาสติดหนึ่งในแปดเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์อยู่ที่ สิบหก มีอยู่ สิบเอ็ด แต้มขณะที่อินเตอร์มิลานมีอยู่ สิบสอง แต้ม ยังมีโอกาสติดอันดับหนึ่งในแปดถ้าหากเกมคู่นี้มีผู้ชนะ ในบ้านดอร์ทมุนด์แข็งแกร่งชนะมา สาม เกมติดแล้ว เกมนอกบ้านอินเตอร์ก็ไม่แย่ชนะมา สาม เกมติดเช่นกัน เกมสูสีแบบนี้มีสิทธิ์ออกเสมอ เงื่อนไขเป็นอินเตอร์บุกมาเหนือกว่าเสมอไม่ได้หูขาด เต็มที่เกมนี้มองว่าเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ไม่น่าแพ้ คู่นี้ขอเลือกไปฝั่งเจ้าบ้านเสือเหลืองดอร์ทมุนด์คู่ต่อมาไปกันที่อิตาลี นาโปลีเปิดบ้านพบเชลซี เริ่มคิกออฟกันตีสามนาโปลีโอกาสเข้ารอบยังมินเมย์อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า มีอยู่ แปด คะแนน ขณะที่เชลซีอยู่ที่ แปด ไม่ต้องการตกอันดับเช่นกัน เกมนี้รับรองว่าเดือดใส่กันยับแน่นอน กำแพงไม่สูงไปที่ สองจุดห้า เมตร ดูแล้วน่าจะมีสกอร์กันเยอะ เชียร์ไปที่เงื่อนไขนี้ไม่มีเจ็บตัว คู่ต่อมาเบนฟิก้าเรอัลมาดริด เริ่มคิกออฟกันตีสามเรอัลมาดริดการันตีการเข้ารอบไปแล้วด้วยการเป็นที่ สาม ขณะที่ทางเบนฟิก้าตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบเก้า มีอยู่ หก คะแนน ถ้าอยากเข้ารอบต้องชนะในเกมนี้ก่อน เกมนี้มีวันเดือดตั้งแต่ต้นอีกหนึ่งคู่ สกอร์ที่เกิดขึ้นน่าจะมีกันเยอะ กำแพงคู่นี้สูงที่ สาม เมตร เชื่อว่าเกมนี้ยิงผ่านได้สบายๆ ขอไปที่กำแพงสูง คู่ต่อมาไปกันที่สเปน บาร์เซโลนาเปิดบ้านพบกับโคเปนเฮเกน เริ่มคิกออฟกันตีสามเกมนี้ทั้งคู่ต้องการ สาม แต้มทางฝั่งบาร์ซ่าต้องการติดหนึ่งในแปด ขณะที่ทางฝั่งของโคเปนเฮเกนยังไม่การันตีการเข้ารอบ เงื่อนไขเปิดมาสูงปรี๊ดต้องให้บาร์ซ่ายิงเกมนี้ สาม ลูก เชื่อว่าบาร์ซ่าเก็บ สาม แต้มได้แต่คงไม่น่าผ่านเงื่อนไขคู่นี้ขอสวนไปโคเปนเฮเกนคู่ต่อมาไปกันที่อังกฤษลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบคาราบักเริ่มคิกออฟกันตีสามลิเวอร์พูลการันตีการเข้ารอบไปแล้วส่วนทางคาราบักอยู่ที่ สิบแปด มีอยู่ สิบ แต้มเกมนี้ลิเวอร์พูลไม่ต้องเร่งมากบวกกับตัวนักเตะมีค่อนข้างน้อยแต่เงื่อนไขเปิดมาอย่างแพงต้องให้ลิเวอร์พูลยิงในบ้านถึง สาม ลูกดูจากฟอร์มในช่วงนี้ดูแล้วยิงไม่น่าไหวดูทางหงส์แดงมีดราม่าเยอะเกินไปคู่นี้ขอไปคาราบักคู่ต่อมายังอยู่ที่อังกฤษ อาร์เซนอลเปิดบ้านพบไครัตอามาตี้เริ่มคิกออฟกันตีสามเจ้าบ้านปืนใหญ่การันตีการเข้ารอบไปแล้วเรียบร้อยด้วยการเป็นที่หนึ่งของในรอบ league phase ขณะที่ไครัตเป็นทีมบ๊วยหมดสิทธิ์การเข้ารอบไปแล้วเรียบร้อยถึงแม้เกมนี้อาร์เตต้าเปลี่ยนทีมแบบยกชุดแต่ว่าคุณภาพยังเหนือกว่าเยอะและก็รวมไปถึงเกมในบ้านล่าสุดเพิ่งแพ้กับแมนยูไนเต็ดมาเป็นเกมแรกในซีซั่นนี้เพื่อเรียกศรัทธาแฟนบอลคืนมาในเกมคืนนี้อาร์เซนอลยิงยับแน่เงื่อนไขที่สื่อเปิดมาต้องให้อาร์เซนอลยิงในบ้านสี่ลูกยังไงไครัตก็ต้านไม่ไหวคู่นี้ขอไปอาร์เซนอลและเกมคู่ปิดท้าย พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนเปิดบ้านพบบาเยิร์นมิวนิกเริ่มคิกออฟตีสามบาเยิร์นการันตีการเข้ารอบแล้วตามอาร์เซนอลไปขณะที่ พี เอส วี อยู่ที่ ยี่สิบสอง ยังมีสิทธิ์โดนแซงได้ตลอดเวลาเกมในบ้าน พี เอส วี เต็มที่แน่ขณะที่บาเยิร์นเกมนี้สบายๆพร้อมส่งตัวจริงสลับกับตัวสำรองเงื่อนไขให้บาเยิร์นบุกมาเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดสองห้า ดูแล้ว พี เอส วี เจ้าบ้านต้านได้คู่นี้ขอขัดใจสวนรองไปที่เจ้าบ้าน พี เอส วี และนี่คือ แปด คู่ประทีมของเราในวันนี้นะฮะถ้าอยากไปฟังกันต่อแบบจัดเต็มทักทายเข้าไปที่ชมรมของพวกเรา เอช ดี หกหก มีแอดนำหน้าแล้วเจอกันนะฮะ